ครับ ก็วิธี jailbreak นะครับนะ ก็เปิดมา สาม โปรแกรมเลยนะครับนะ Checkra1n แล้วก็ Mina Loader แล้วก็ ยู เอส บี Patcher นะครับนะก็ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ครั้งแรกก็ให้เราเข้า อ่า Recovery Mode ก่อนนะครับ ก่อนที่จะเสียบนะครับ แล้วก็ทำการ jailbreak นะครับนะโดยปกตินะครับนะ เมื่อทำการ jailbreak เข้าไปเนี่ย ก็ให้เรากดตามโปรแกรม Checkra1n เลยนะครับที่แจ้งนะครับ อย่างอันนี้เป็น iPhone เจ็ด ก็คือกดเพิ่มเออลดเสียงกับปุ่มเปิดเครื่องนะครับ อันนี้กดพลาดนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มใหม่นะ ก็กดปุ่มตามเลยนะครับ ลดเสียงปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ปล่อยปุ่มปิดเครื่องเหลือแต่ปุ่มลดเสียงนะครับนะ เมื่อเข้า ดี เอฟ ยู ได้นะครับ ก็ปิดโปรแกรม Checkra1n ออกนะครับ สังเกตตรงข้อความตรงนี้นะครับ มันจะเปลี่ยนไปนะครับนะฮะเมื่อเปลี่ยนไปแล้วให้เรากดเพิ่มเสียงกับลดเสียงค้างไว้นะครับนะฮะ ค้างไว้ยาวเลยนะครับ อ่า อ่า อ่ะดูที่โปรแกรม Mina Loader นะครับ ปุ่มมันจะเด้งขึ้นให้กดนะครับ บูตนะครับ เราก็กดบูตนะครับ อ่ะ พอกดปุ๊บ หน้าจอมือถือมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ จะมีอักษรเด้งขึ้นมานะ แล้วปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงยังกดอยู่นะครับนะ อ่ะ มือก็กดค้างไว้นะครับ ยังไม่ต้องปล่อยนะ ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับเนาะจนว่าหน้ามันจะหน้า iPhone อ่ะมันจะขึ้นโหมดวินิจฉัยนะครับนะ อ่ะโอเคเมื่อเข้าได้แล้วนะครับ ตรงนี้ที่มันเด้งมา driver เนี่ยเรากด not now ออกไปก่อนนะครับเนาะ ปิดไปก่อน อ่า ตัวโปรแกรม loader มันจะแจ้งขึ้นมานะครับว่า success ทีเนี้ยที่โปรแกรม Mina ยู เอส บี นะครับ มันจะเด้งให้เรากดเหมือนกันนะครับ ให้ส่ง เอส เอ็น มาให้ทางเจ้าของช่องนะครับนะฮะ เพื่อทำการกด มันถึงจะกดแล้วมันถึงจะขึ้น success นะครับนะถ้าไม่ส่ง เอส เอ็น มาไม่ขึ้นนะ ทีนี้เนี่ยที่โปรแกรม Mina นะครับ ยู เอส บี มันจะขึ้นคำว่า success นะครับนะฮะ <coughs> ก็ให้เราไปทำการ jailbreak นะครับ อีกรอบโดยติ๊กตาม คลิปเลยนะครับนะ ทีนี้พอ jailbreak ตอนนี้มันจะ jailbreak ได้แล้วนะครับ จากเดิมที่มัน jailbreak แล้วมันจะติด error ลบยี่สิบนะครับ มันจะ ไม่ error ลบยี่สิบแล้วนะครับ โอเคครับ ปิดโปรแกรม Mina Loader ออกไปเลยนะครับนะ แล้วก็ถึงมาทำการ jail นะครับ ปิด Mina Loader ไปก่อนนะ อ่าก็ ทำตามขั้นตอนเลยครับ สังเกตข้อความมุมบนนะครับ มันจะเปลี่ยนนะครับ เราก็ปล่อยปุ่ม power ออกนะครับ เหลือแต่ปุ่มลดเสียงนะครับ ในกรณีที่เป็นรุ่น iPhone เจ็ด ขึ้นไปนะ อ่ะ ทำได้ตั้งแต่ iPhone ห้า เอส นะครับ ที่ iOS สิบสอง ขึ้นไปนะครับ จนถึง iPhone X นะครับ สิบสี่จุดเจ็ดจุดหนึ่ง ล่าสุดเลยนะครับ อันนี้ผมทดลองวันนี้เลยนะครับ ก็วันที่ สิบเอ็ด เดือน แปด นะครับ สองห้าหกสี่ นะครับ เพิ่งมีงานเข้ามาพอดีก็ <coughs> ทดลองแล้วก็ทำคลิปเลยนะครับนะโอเคครับ มันจะขึ้นคำว่า all done นะครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จสิ้นนะครับสำหรับขั้นตอนในการ jailbreak นะครับ ก็สามารถไปทำอย่างอื่นได้เลยนะครับนะก็ไม่ว่าจะดูดข้อมูลอะไรเงี้ย ก็ได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็เปิดโปรแกรม ifrpfile นะครับนะเวอร์ชัน สองจุดเจ็ด ซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะวันนี้นะครับนะก็เปิดขึ้นมานะ เปิดขึ้นมาแล้วก็ไปที่คำว่า Tool นะครับ อันนี้ผมก๊อป เอส เอ็น ไว้นะ อ่า แล้วไปที่ Tool แล้วก็เช็คเช็คก่อนนะครับว่าสถานะ iCloud ตอนนี้มันยังเป็น off หรือยังนะฮะ แต่ซึ่งแน่นอนมันไม่เป็นหรอกครับ มันก็เป็น clean อยู่ เพราะว่าอันนี้เครื่องของลูกค้าเองนะครับ แต่ว่าผมจะให้ดูว่าวิธีการเช็คเนาะว่าเช็คอย่างนี้เข้าก็เคปเข้าเว็บนี้เลยนะครับ ตามนี้เลย <coughs> อ่า สถานะเป็น on นะครับ แล้วก็ clean นะครับ แล้วก็คือไม่ได้แจ้งหายมานะ เข้าไปที่ Tool นะครับ แล้วก็ read เบอร์โทรลูกค้ามาก่อนนะครับ เบอร์โทร Apple ไอ ดี นะครับ เพื่อว่าให้เรามีข้อมูลเพื่อมันไปทำตามขั้นตอนอื่นแล้วมันไม่สามารถ off ได้เนี่ย เราก็ยังมีข้อมูลพื้นฐานในการปลดได้นะครับ ก็รอมัน read ข้อมูลสักแป๊บหนึ่งอ่ะ ก็พวกอีเมลอีเมลอะไรก็เริ่มมาแล้วนะครับ ใช้เวลาสักครู่นะครับ พอพอสมควรเหมือนกันเนาะ พอเสร็จจากขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะต้องไป backup นะครับ กันเหนียวอีกรอบหนึ่งนะครับนะเป็น backup ทั้งหมดเลย backup ไฟล์ต่างๆ ค่าสัญญาณนะครับ เพื่อเอาไว้บายพาสก็ได้ก็ยังได้นะครับนะโอเคครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็ได้ข้อมูลนะครับ ก็ไปเก็บไว้ที่ไหนก็ได้นะฮะแล้วก็มา backup นะครับ backup ตรงนี้เป็น backup ค่าต่างๆ ภายในเครื่องนะครับ ซึ่งจะอยู่ในโฟลเดอร์ในคอมเรานี่แหละนะฮะ ถ้าในกรณีเราทำ off ไม่ได้เราก็ยังบายพาสได้นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วทีนี้ให้เปิดโปรแกรมนี้มานะครับ แล้วก็กด generate token นะครับ แล้วก็ copy ส่ง เอส เอ็น มาให้ผมนะครับ เพื่อทำการทำให้เครื่องเป็น off นะครับนะ หรือท่านไหนมีข้อเครื่องมีเครื่องมืออะไรก็ลองใช้เดือนดูนะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ